อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
ถ้าคุณคิดว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่มีแต่ความสดใส
รู้ใช่ไหมมันยังไม่ใช่
คุณคิดผิด
แต่เข้าว่านี่กินผู้ชายของวินเลย
พูดภาษาอะไรอ่ะ
มาตอนแรกกินทั้งยามกินทั้งวินแล้วที่เลือกได้ก็กินเรา
เราแค่ friendly กับทุกคนนะ
อย่ามาอาร์ต
อาร์ตคืออะไรหรอ
อาร์ตก็คือช่องช่องของแรดแรดก็คืออรอเมืองหน้าเขาเรียกว่าช่องซ้ำอาร์ตริกริก
แรงไรไม่รู้เรื่องตัวเรียกก็ใช่
เพราะวัยรุ่นยังเต็มไปด้วยหลากหลายอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน
ไปไหนกันเนี่ยดูอีนี่ดิฟันหรือเล็บหมาเนี่ยมึงเนี่ยฮะ อีนี่อีกบิ๊กอายของมึงเนี่ยใต้สะพานลอยคู่ยี่สิบบาทเนี่ยมึงอ่ะอีนี่ไอ้คนอะไรของมึงหน้าหรือถนนผุเนี่ยไอ้สัตว์อีนี่อีกอย่างกระตุ๊ดกรุงศรีหน้าโบราณแล้วเกินนี่
มึงด่ากูมึงเช็คสภาพหนังหน้ามึงบ้างมองเผินๆที่ห่ากูนึกว่าหลวงปู่เนนค่ะ
ด่าหน้ากูเนี่ยผิวบนหน้ากูเนี่ยเรียงเม็ดหลอกกันหน้ามึงอีก
แล้วว่าแต่กูนะหน้าโบราณแล้วมึงอ่ะทำอะไรให้ประเทศเหมือนกูไหมฮะ
มึงทำอะไรให้ประเทศบ้างมึงบอกกูมาดิ
ก็กูโบราณไงล่ะ
ป้าเราไม่เข้าใจเลยว่ะทำไมเพื่อนตุ๊ดถึงชอบหาว่าเราแรด
มันสมควรโดดมากเลยแกมันมาแล้ว
เฮ้ยแกคือแบบใครก็ไม่รู้เอายันมาแปะโต๊ะแกอ่ะ
ฉันว่านะสงสัยจะเป็น
ยันกันแรด
ทำทำหน้า
บางทีความสวยมันก็เป็นภัยเนอะ
ใช่ปะ
รถอะไรดีอะคะพี่
ไม่มีอะไร เราหิว
แกดูสิดูสิดูสิอุ้ยดูดิดูพี่วินกับพี่ของขวัญสิฉันเนี่ยกลับไปบ้านจะเขียนนิยายแล้วก็เอาไปลงในปามพาซ่ามาแก ทันทีที่พี่วินถอดเสื้อให้เห็นมัดกล้ามบึกบึนโอ้ย ของขวัญก็เดินผ่านมาแล้วก็เกิดอารมณ์ เหมือนโดนสะกดให้อยู่ในภวังค์ทำให้ทั้งสองราวกับโดนแม่เหล็กดูดเข้าหากัน แล้วทั้งสองก็ โอ้ย เลิศที่สุด
ดึงดาวลูกยังไม่นอนอีกเหรอ แม่น้ำแดงมาให้จ้า อย่านอนดึกมากนะ
รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้
เมน เมน มึงทำน้ำแรงหกโอ๊ย
เฮ้ยพวกมึงมึงชอบเต้ยว่ะเขาขี้อายไม่กล้าแสดงออก
ซองผ้าป่าหนูฝากครูไว้เนี่ย ครูจัดการแจกครูผู้ปกครองทุกคนเรียบร้อยหมดเลย แต่ว่าครูขอหักค่านายหน้าเอาไว้หนึ่งซองนะจ๊ะ
ครูอ้อค่ะขอแอนนาไปดูโค้ยหมกแผงหนึ่งค่ะนมหนูหยุดพัฒนาการมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะครูอ้อ
ว่าฉันไม่อาจมีใจให้เธอเป็นแค่คนอื่นคนไกลของเธอแค่ผ่าน
กูไม่ผัดไทยนะ กูไม่เลี่ยน
อะไรไปตายข้างในปากโวเกินจะบรรยาย แปรงฟันด้วยอะไร ไม่ไหวจะทนดมส้วมความข้างในปาก บอกเลยจะเป็นลมไม่ไหวอันนะไม่ทนดม บอกเลยต้องขอตัว
ชอบมากเลย ขอบคุณต้ามากเลยนะ เดี๋ยวเราไปบอกเพื่อนก่อนนะ ชอบ
เออ